สวัสดีครับ นายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็คลิปที่แล้วเนี่ยพูดเรื่องอาการหลงลืมหรือว่าอาการ ความจำเสื่อมนะครับ ที่แก้ไขได้ที่ไม่ใช่โรคอัลไซเมอร์นะครับ มีอะไรบ้าง คราวนี้ก็พูดติดปลายนวมในโรค ที จี เอ ไว้แล้วนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่าจริงๆเป็นโรคที่ น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผม เรียน เรื่องเกี่ยวกับทางด้านระบบประสาทวิทยาทางด้านสมองอยู่เนี่ย ตอนที่เจอผู้ป่วยครั้งแรกๆที่เป็นโรคนี้เนี่ย ก็รู้สึกประทับใจมากว่า เอ๊ะ โรคนี้มัน ดูแบบเหมือนอัลไซเมอร์มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบเฉียบพลันด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอาการนี้ได้ฟังแล้วเหมือนแบบเหมือนหนังเลยนะครับ แต่ก็พอเจอผู้ป่วยในกลุ่มนี้หลายๆคนเข้าก็รู้สึกว่า เออจริงก็เป็นโรคที่ที่น่าสนใจเหมือนกัน มันทำให้เรา ได้รู้กลไกของสมองนะครับ ว่าว่าตำแหน่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ย จดจำ มันอยู่ในตำแหน่งที่ ในสมองนะครับ ที่ที่มีตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเรามีรอยโรคบริเวณนั้นเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอาการคล้ายๆอัลไซเมอร์ได้นะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือโรค ที จี เอ นะครับ หรือว่า Transient global amnesia นะครับ คือปกติเนี่ย โรคที่ทำให้เกิดอาการคล้ายอัลไซเมอร์ได้เนี่ยก็ มักจะต้อง มีกลไกในการเกิดโรคเนี่ยบริเวณเดียวกับโรคอัลไซเมอร์นะครับ ก็คือโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเกิดจากการฝ่อของสมองบริเวณ ที่มนุษย์ใช้ในการบันทึกความจำที่เกิดขึ้นในระยะที่เพิ่งเกิดมานะครับ หมายถึงว่าเป็นความจำ หน่วยเป็นตำแหน่งของสมองเนี่ยที่ใช้ในการบันทึกความจำ ในสิ่งที่เพิ่งเกิดเร็วๆนี้นะครับ อย่างยกตัวอย่างก็คือว่า เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่งจำไปสักห้านาทีที่แล้วนะครับ รายการทีวีที่เพิ่งดูไปเมื่อสักสิบนาทีที่แล้วนะครับ อาหารที่เพิ่งทานไปเมื่อสักสิบห้านาทีที่แล้วนะครับ พวกนี้มันจะถูกบันทึกในสมองส่วนฮิปโปแคมปัสนะครับ ซึ่งมันใช้ในการบันทึกความจำที่เพิ่งเกิดมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ก็คือสมองตำแหน่งนี้เกิดการฝ่อลงนะครับ พอเกิดการฝ่อลงการทำงานมันน้อยลง ก็จะเกิดอาการหลงลืมนะครับ พอเป็นเยอะขึ้นเข้าเนี่ยก็ลามจากหลงลืม ที่เพิ่งเรื่องที่เพิ่งเกิดนะครับ ไปสู่หลงหลงลืมในเรื่องที่ เกิด ค่อยๆนานแล้ว เช่นปีที่แล้ว สองปีที่แล้ว สามปีที่แล้วครับ พอโรคเป็นเยอะขึ้นก็อาจจะเกิดการหลงลืมยาวไปถึงเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเก่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์ในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะชอบพูดเรื่องเก่าๆก่อน เพราะว่า เรื่องใหม่ๆจำไม่ค่อยได้แล้ว ก็จะพูดถึงเรื่องที่เขาจำได้คือเรื่องที่เกิดในอดีตนะครับ จนไปถึงระยะที่เยอะขึ้นก็ถึงจะลืมเรื่องทั้งเรื่องใหม่แล้วก็เรื่องในระยะกลางที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะครับ คราวนี้โรค ที จี เอ เนี่ยมันไม่ได้เกิดการฝ่อของสมองส่วนฮิปโปแคมปัสนะครับ แต่ว่ามันเกิดการทำงานผิดปกติชั่วคราวนะครับ ซึ่ง สาเหตุที่เจอบ่อยก็คืออาจจะเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ หรือรับประทานยาที่ง่วงนอนนะครับ เช่น ยานอนหลับในปริมาณมากนะครับ หรือยาแก้แพ้ ยาที่ง่วงนอนเนี่ย แล้วอดนอนหรือไปดื่มแอลกอฮอล์ร่วมด้วยนะครับ ก็จะเกิดโรคนี้ได้นะครับ สุดท้ายก็มักจะเกิดจาก การที่ ไปกลั้นนะครับ นานๆนะครับ อย่างกลั้นหายใจครับ ทำให้เกิดความดันในสมองหรือความดันของหลอดเลือดดำในสมองเนี่ยเกิดการรวนการผิดปกติชั่วคราวนะครับ ซึ่งจากที่พบผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีผู้ป่วยที่ เกิดอาการนี้ก็คือมักจะเกิดตามหลังการว่ายน้ำนะครับ เพราะว่าต้องกั้นหายใจครับ ต้อง เอ่อใช้พลังเยอะใช้ออกแรงเยอะนะครับ ในผู้สูงอายุที่ว่ายน้ำแล้วก็ดำน้ำนะครับ นั้นก็ มักจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้ได้นะครับ คราวนี้มาพูดถึงเลยว่าแล้วโรคนี้มัน ลักษณะหรืออาการเขาเป็นยังไงเนี่ยครับ อาการของคนไข้โรคนี้ก็คือว่าเขาเนี่ยจะ ลืมเรื่องที่เพิ่งเกิดนะครับ ภายในวันนั้นเนี่ยนะครับ เป็นห้วงเวลาห้วงเวลาเดียวนะครับ อย่างอย่างเช่น ตอน เก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ยเขาจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่หลังจาก เที่ยงเป็นต้นไปเนี่ยเขาก็เริ่มมีความจำนั้นนะปกตินะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเขาอาจจะไม่เป็นโรคนี้อีกเลย เขาก็จะจำได้เหตุการณ์ตั้งแต่หลังเที่ยงเนี่ยจำได้หมดเลยทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอน เก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ย เขาก็จำไม่ได้เลยนะครับ ไม่สามารถตอบได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงนั้นนะครับ ผมก็อาจจะสมมุติเหตุการณ์นี้ให้ฟังเพราะว่าเกิดกับ การตรวจผู้ป่วยจริงนะครับ อย่างเช่นนะครับ เหตุการณ์นี้ก็คือ คนที่ป่วยเป็นโรคนี้ ตอนเช้าเนี่ยอาจจะโทรตามนะครับ สมมติว่า ช่างให้มาตัดหญ้าที่บ้านนะครับ หรือมาตัดต้นไม้ที่บ้านนะครับก็จะบอกว่าอ่าเดี๋ยวช่างมา ตอนประมาณสิบโมงวันนี้นะ นะครับแล้วก็มาตัดหญ้าที่บ้านให้หน่อยนะครับ ก็โทรบอกช่างตอนเช้าและตอนตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ คราวนี้ช่างก็รับสายแล้วรับปากว่าอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาที่บ้านนะตอนสิบโมงนะรอได้เลยนะครับคราวนี้เกิดตอนเก้าโมงเนี่ยผู้ป่วยเริ่มมีอาการ ที จี เอ ขึ้นมานะครับ สมมติว่าเริ่มมีอาการเก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ ช่างเนี่ยก็จะมาตอนสิบโมงใช่ไหมครับซึ่งเป็นตอนที่คนไข้เนี่ยเริ่มมีอาการ อาการแล้วนะครับ คนไข้ก็จะบอกว่า เออ ช่างก็ใครเอ่อนัดนัดมาใช่ไหมอ่า นัดมาใช่ไหมอ่ะนัดมาก็มาทำเลยนะพอมาทำเนี่ย อ่าตอน ตอนเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเนี่ยช่างช่างมาทำงานตอนสิบโมงใช่ไหมครับสมมติว่าชั่วโมงหนึ่งเสร็จตอนสิบเอ็ดโมงก็กลับช่างก็กลับนะครับ ช่างตอนช่างกลับเนี่ยสมมติว่า ช่างกลับบ้านไปเสร็จเนี่ย ตอนเย็นนะครับ ตอนหลังจากเที่ยงเป็นต้นไปเนี่ยเกิดว่ามี คนในบ้านมาถามคนไข้ว่าเอ๊ะวันนี้ตกลงเนี่ย ช่างมา ทำงานหรือยังเนี่ยทำไมที่บ้านเนี่ย หญ้าโดนตัดหมดแล้วเนี่ยเออเห็นไหมวันนี้เห็นช่างมาทำไหม คนไข้เนี่ยจะตกใจนะครับว่าเฮ้ย จำได้ว่าโทรบอกช่างนะตอนสัก แปดโมงเพราะว่าเขายังไม่ได้เป็นโรคใช่ไหมครับ เก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ยเขาเป็นโรคช่วงที่ช่างมาตัดหญ้าพอดีนะครับ แต่เขาจะจำไม่ได้ว่าช่างมาตัดหญ้านะครับฉะนั้นเขาก็จะตกใจว่าเอ๊ะโทรตามช่างนะแต่ช่างยังไม่ได้มา เออ ช่างยังไม่ได้มาเลยเนี่ยไม่รู้ใครมาตัดหญ้าเขาเนี่ย เขาก็อาจจะโทรไปหาช่างอีกทีหนึ่งช่วงบ่ายว่าเอ๊ะ ทำไม คุณมาตัดหญ้าแล้วเหรอเนี่ย ช่างก็จะบอกว่าอ้าวมาตัดหญ้าแล้วนะบอกเฮ้ยฉันไม่เห็นเลยเนี่ย คุณยังไม่มาตัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เลยเนี่ยคนอื่นมาตัดหรือเปล่าไม่ใช่คุณหรือเปล่านะกลายเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคนไข้มีอาการช่วงเก้าโมงถึงเที่ยงซึ่งเป็นช่วงที่ช่างมาทำงานแล้ว เก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ยจะไม่ถูกบันทึกไปในหน่วยความจำของเขาเลยนะครับ ทั้งๆที่ตอนเก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ยก็ยังคุยกับคนอื่นคุยกับช่างอะไรได้ตามปกติเพียงแต่ว่าความจำในห้วงนั้นน่ะมันไม่ถูกบันทึกเข้าไปในความจำในระยะกลางนะครับ ฉะนั้น ก็จะมาด้วยว่า สิ่งที่มีคนทำช่วงนั้นน่ะเขา ไม่รับทราบอะไรเลยนะครับไม่รู้ไม่เห็นเลยบางทีก็นึกว่าอ่ะยังไม่ได้มาทำหรือเปล่านะครับแต่จริงๆหญ้าที่บ้านเนี่ยเรียบไปแล้วนะครับก็จะตกใจอีกว่าเอ๊ะแล้วใครมาทำให้ครับ งั้นอาการนี้บางทีก็อาจจะได้รับ การที่คุณหมอจะพูดว่าเป็นโรคความจำขาดห้วงชั่วคราวนะครับ ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับก็ ผู้ป่วยเนี่ยหลังจากมีอาการนี้แล้วเนี่ยก็จะกลับเป็นปกตินะครับโดยมากก็จะไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความผิดปกติ ส่วนอื่นนะครับก็ดูปกติทุกอย่างแล้วก็หายสนิทนะครับ เพียงแต่ว่าลูกๆหรือญาติๆก็จะพามาหาหมอว่าเอ๊ะช่วงนั้นเขาเป็นอะไรนะครับ ก็มักจะมีเนี่ยครับปัจจัยเสี่ยงคือเรื่อง ยาครับการยานอนหลับใช้ในปริมาณเยอะยาแก้แพ้ที่ง่วงใช้ปริมาณสูงร่วมกับอาจจะรับประทานแอลกอฮอล์ร่วมด้วยครับหรือว่าเพิ่งไปทำกิจวัตรประจำวันที่ต้องใช้แรงเยอะต้องออกแรงกลั้นการว่ายน้ำมานะครับ ก็โดยมากเนี่ยคุณหมอก็จะซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็สแกนสมองเพื่อความชัวร์อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ส่วนโรคภาวะเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยเป็นซ้ำนะครับก็โอกาสเป็นซ้ำต่ำมากนะครับ ก็ถ้าได้รับการวินิจฉัยว่า ที จี เอ ก็ขอให้สบายใจได้ในส่วนหนึ่งขอบคุณครับ